สวัสดีค่ะ เดี๋ยวบีจะทำบาร์บีคิวนะคะบีจะหมักเนื้อไว้ก่อนเนาะ นี่เนื้อบีหั่นเรียบร้อย มีซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอย น้ำตาลทรายแล้วก็ พริกไทย แล้วก็ซอสที่บีทำอยู่ในหม้อนะคะ อันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวไปก่อน อุ้ย น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ใส่นิดหน่อย พริกไทย นี่ก็จะใส่ซอสที่พี่ทำ ใส่ไป2ช้อนพอ ซอสที่บีทำคลิปไว้แล้วนะคะ ไปดูได้นะ ซอสบาร์บีคิวสูตรน้องบี นวดนะจ๊ะ สูตรนี้อร่อยมาก นวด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  หมักไว้แล้วก็ไม่ต้องเอาไปเข้าตู้เย็นนานเพื่อน เอาทิ้งไว้ประมาณนี้แหละ ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงไว้อุณหภูมิห้องข้างนอกเนี่ยนะ นี่ แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่บีหมักเรียบร้อยแล้วนะ บีเอามาใส่หม้อนะคะ ก่อนจะเสียบไม้ก็คือบีจะเอามารวนก่อน รวนแค่ให้เขาสุกประมาณสัก 40% ค่ะเพื่อน ดูยังไง 40% ก็ให้เขาเปลี่ยนสีสักหน่อยเนี่ย เพราะว่าเขาหนาเวลาเราย่างเขาก็ จะได้สุกพร้อมกันกับผักที่เราเสียบไม้นะเพื่อน เนี่ยรวนไปก่อน นี่ค่ะเอาแค่นี้พอนะคะเนี่ย ให้เนื้อเขาเปลี่ยนสีแล้วเดี๋ยว บีเอาไปเสียบไม้บีขอไปเสียบไม้นะคะ บีไม่ถ่ายนะเพราะว่า เสียงดังมากเลยตอนนี้ที่บ้านเพราะว่าช่างเขามาทำบ้านนะเพื่อน เขาอยู่ข้างบนหลังคาบ้านเนี่ย เดี๋ยวดูตอนบีย่างแล้วกันเนาะ นี่ค่ะบีเสียบเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะเอาไปย่างนะคะไปย่างข้างนอกครัวธรรมชาติ เป็นยังไงครัวธรรมชาติดี เสียงดังนะเพื่อนเสียงช่างเขาเจาะนะ ย่างเสร็จบีก็จะหนีแล้วเพราะว่าเสียงดังมาก นี่ โอ้ย ล้นไหมเนี่ยล้นไหม ล้นแล้วก็จะใส่นะคะ เอาลงมาข้างล่าง มีที่ อันนี้ไม้นิ่มจังเลย อุ้ย ถอยลงมา จะได้มีที่นะคะ นี่ค่ะพอบีย่างมาสักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อน เราก็จะเอาซอสที่บีทำนะ ทาเขาเนี่ย ย่างไปทาไปนะเพื่อนเพราะว่า อย่าให้เนื้อมันแห้งถ้ามันแห้งแล้วมันจะไม่อร่อย เนี่ย น่ากินเนาะ เดี๋ยวบีขอย่างให้เสร็จนะคะ นี่ค่ะ บาร์บีคิวบีย่างเสร็จแล้วนะคะ เป็นไง หน้าตาน่ากินเนาะ ทีนี้เดี๋ยวบีจะชิมให้ฟังนะจ๊ะ ว่ามันอร่อยขนาดไหน ชิมฝีมือตัวเองนะคะเพื่อนๆ น่ากินเนาะ น่ากิน ชิมนะจ๊ะ ไปตรงนู้น ชิมเพื่อน ร้อน อร่อยมาก อร่อย พี่ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไปแล้ว